ตัดฟืน
พื้นซ้ำนี่
ไม้ใหญ่เลย
ไม้ใหญ่แบกขึ้นรถแบกขึ้นรถเต็มรถใหญ่
อ๋อ
หยิบเอง
เออ
ตั้มก็ตั้มเอง
ตำเองนี่เอง
เออ
อันนี้เฮาเอาไว้ใช้เองบ่
เออ
อืม
บ่ได้ขายบ่
ได้ขายเอาพวกก็ต้องมีนี่บ่มีนี่บ่ได้
โอ้
ต้องมีเซ็ต
เอาพัวนะฮะต้องเอาอันนี้มาใส่มานุ่ง
เออ
อืม
เป็นชุดประจำชนเผ่าแต่เฮาวะเนาะ
เออ
เออ
โอ้หยิบเองเนาะ ถ้าเฮาไปซื้อเอาเด้ในเมืองมีบ่
บ่มีอัน
โอ้ ย
บ่มี
นี้ก็ตำเองอันนี้ก็ตำเองอันนี้ก็ตำเอง้
โอ ถ้าเฮาบ่อยากตั้มเฮาไปซื้อเองนี่ได้บ่
บ่ได้บ่มี
บ่มีโอ้เฮาต้องเฮ็ดเองทุกเฮือนเลยเนาะ
บ่มี เออทุกเดือน
อืม
โอ้สมัยอาโก้เอาผัวกะต้องนุ่งอันนี้
อืม
เออ
โอ้
โอ้อะโพอะโค
อาโพอาโก้อาผัวเนี่ยนุ่งอันนี้
อืม
เอามาเอาพวกก็ต้องนุ่งแบบนี้
อืม
อันก็ได้ชาวพื้น อันก็ได้15พื้น
โอ้
ให้ลูก
โอ
ให้เงินจะให้นี่พื้นนี้
้
เอา ให้ฉันได้
เออ เฮาสินึ่งข้าวเวลานี้บ่อาโก
เออ
นึ่งข้าวแรงเวลานี้เนาะ
ประมาณนี้ เออ
อืม
แต่คุณเอาไว้
อยู่เฮือนอาโก้เด้ได้นึ่งอยู่บ่
เออ
ยังสิเมื่อนึ่งข้าวให้ผัวบ่
ชิ้นนึง
ฮะ
เราก็ดักไงคือเกี่ยวกับไงอยู่
รู้จักคนลาว
<laughs> ตาด่าง บอสเจ้าน่ะสิเมื่อเฮือนเนี่ยได้นึ่งข้าวให้ผัวอยู่บ่
เออ
เออ
อยู่ผู้เดียว
จึงแบบในคือกันแหละ
เออคือกันเนาะ
อืม
อืมเออไปรับจ้าง
เออครับจ้ะ
อยู่ไส
นี่อยู่นี่อยู่
ไกลเนี่ยแหละอันนี้
อยู่ใกล้ๆโอ้ในป่า
ยาก
มือละแสน
เออมือละแสนแหละ
มีเช่น
โอ้
ชื่อยา
ไปซุมื้อบ่
ไปคู่มือ
ไปคู่มื้อเนาะ
อืม
10 มื้อก็ล้านหนึง
โอ้ย
10
สอนว่า
10 มื้อก็ล้าน
อืม
เฮาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะเฮาจำเป็นต้องไปเฮ็ดเวียก
เออบ่มีแนวจำเป็นต้องไปบ่ไปบ่มีเงิน
เออบ่ไปบ่มีเงินใช้
อืม ชุบยาวบ่มี <laughs> ยาสูบ
บ่มีเออบ่มีเงินซื้อยาสูบ
เออบ่มีเงินซื้อ้
โอ
ยาชูบนี่
พี่วินบอกยาสูบ
ค่าไฟค่าน้ำอีก
เออเออพี่วินบอกยาสูบให้พระเฒ่าวะ
แม่ชอบยาสูบเหรอ
พ่อกับแม่ได้สูบยานะเออ
อ๋อ
ยาเส้นบ้านเรานะ
มาเที่ยวหนานะ
เออ
ที่ไหน
มาเบิ่ง ผู้บ่าวสิที่เห็นผ้ามะพร้าวให้สาวกินสิได้ย้อนอยู่วันนี้ครับทุกคน
เบื้องนี้เบื้องนั้นเขาพา
ห่าน บ่
เขาพาเบื้องโคตร
<laughs> เออผ้าทั้งก้น เอา โอ้ได้การได้การได้การ
เอา
อยู่สายต้นมันอะเมาะ
นี่ตอนเขาเก็บตอนเขาไป
ของอะเมาะเองบ่
บ่ของเขาแต่เขาให้
โอ้เขาบ่ให้ฮะบ่
บ่ให้แต่เคยมียังให้เขามีเขาก็ให้
เอ อ
อ๋อ ตอนเรามาก็เลยเอา มะพร้าวมาให้
เขาให้เก็บนี่
โอ้ได้การเลย สุดยอดสุดยอด
คือสิบ่ได้หวาน น้ำมะพร้าว
หวาน
หวานหวานหวาน
หวาน
เอามาผมตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้
อ้าว
กองโคตร
พร้อมเลย โอ้หน่อยเดียว
อ๋อหน่อยเดียว
นึกว่าเยอะ
ตัดอันนั้นอีกอยากกินน้ำมะพร้าว
เออ
จะชิมมัน
โอ้ยบ่อยาก
มันจะเป็นแขกให้ชิมก่อน
ชิมก่อน หวานหรือไม่หวานคันหวานเขาจะกิน
อืม
หวานไหม
ส้ม
ผม บอกกินค่ะ
มันหวานจริงๆ
กินในมันนะ หวานไหม
ส้ม
ไปว่าแล้วส้ม
ส้ม อืม ส้ม
โอ้แสดงว่าพ่อเนี่ยไปหับจ้างแมันบ่
แซ่บ
ตัดฟืน
พื้นซ้ำนี่
ไม้ใหญ่เลย
ไม้ใหญ่
โอ
แบกขึ้นรถแบกขึ้นรถเต็ม
้
อ๋อ
รถใหญ่จักไรเขาให้
ไปกับไผหลายคนบ่
ให้เวียด
สามคน
ให้เวียดบอกเลย
รับจ้าง
โอ
เขาปะอันนั้นเขาตัดเขาบ่ให้จังเอาขึ้นรถเขาจังให้
้
อ๋อ
อ๋อ
พื้นซ้ำนี่
อ๋อ
คอยซ้ำมือแต่คอยโอ้บ่ไหว
เจ้าเคยไปบ่
คอยก็เคยไป
วันละแสน
เขาจ่ายวันละแสนก็พอได้อยู่บัดเขาเมื่อนี้เขาตัด จังเอาขึ้นรถจังมีเงินนะเขาจังให้
อ๋อถ้าตัดแล้วยังมาขึ้นรถมาให้
เออเขาบอกให้อ่ะ เขาพามาน้อง
โอ้พอเราไปรับจ้างเนาะ
แล้ว
หาเงินซื้อ
ประมาณ
ยาสูบเราเอาซื้อค่าน้ำค่าไฟ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าไฟใกล้จะออกหรือยังค่าไฟใกล้จะ
เมื่อใดเขาเก็บค่าไฟ
ออกแล้ว
เขาเก็บแล้วเดือนหน้าเดือน6เดือน7ในย่างเส้นเดือนก่อนหมดเดือนเขาเก็บ
อืม อืม
เซ็นไม่ได้บอกค่าไฟ
ที่นี่ไว้บ่ได้บ่เส้นไว้คือวิอัน
แต่นี่ได้อยู่แต่บ่เดิน
อืม อืม
คือเวียดนามแต่นี่ได้นี่เขา
เขามาตัดหม้อเขาได้เนาะ
เซ็นบ่ได้ เซ็นแบบจังน้อยเขาเอาลายกว่าเก่า
อืม
เนาะ เหมาะต้องชิมตอนอ่อนๆนิดนึง
อืม
แซ่บเนาะ
อืมเพราะเอาหม้อเอาแค่วบ่ดี
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
<laughs> อูมีแคล
สรุปแล้วอายุจากปีอาหมอนี่ จริงๆนี่
40
20 20เต็มเลย อืมก็แสดงว่าบทอันนั้น
40ประมาณ 40
อืม
ว้าวไป40
40
บ่แม่นดอกโอ้
เกิดเกิด2001
2001 2021อายุ
ว่า2001อ่ะ
2001ไม่ใช่2021บ่
คศนะ
คศ2000 2001
อืม อืม2001
ก็ลบดูแล้วไม่ฮอดหรอก41ว้าวไป โอ้
แม่นบ่มะแม่นบ่
21นี่แหละ
เออประมาณ30 40ประมาณนั้น
อืม
เออ
นะ
24ประมาณ 24
สะ 30ก็ยังไม่แก่หรอก
อืม ประมาณ24เอา พอดีสร้างครอบครัวนะ
สรุปสิไปอยู่บ่ไทย
โอ้โห
อ้าว
ถ้ามีเวียกไปบ่มีเวียกบ่ไป
ผมไปถามเบียดก่อน
อืมถามนี้ก่อน
ถามเบียด
แล้วล่ะ
ถามเบียดเสร็จเราก็ไปทำพาสปอร์ตเลย
ถ้ามีเวียกนี่เฮ็ดได้แม่นบ่
เห็นไหม
คิดว่า
จักละยังบ่เคยเฮ็ดก็บ่ฮู้ยังบ่ฮู้
อืม อันที่เคยไปเฮ็ดหยิบผ้าอยู่สวรรค์นี่เฮ็ดไหน เป็นงานแบบใด
งานเย็บผ้านั่นแหละงานเย็บเสื้อประเทศหิมะนั่นเด้เขาใส่นะ ผู้ประเทศหิมะใส่เสื้อ
ประเทศหนาว
ประเทศหนาวเสื้อนั่นแหละ
อื
อื
ม
ม
เสื้อกาม
อืม
เสื้อกามนะเสื้อกันยาวเสื้อแบบ
เฮ็ดได้แล้วอาหมอเป็นตาไปอยู่เพราะว่า
อะไร
ถ้ามีงานเนี่ยเรามารับน้องเลย
อืมแม่น
อืม
งานน่ะมีแล้วแต่งานนี่โอ๊ยมันบ่หนักดอก มันบ่แม่นงานแบบอยู่ในกรุงเทพ
อืม
เป็นงานแบบต่างจังหวัดบัดนี้มันบ่ได้ ใช้แรงงานเฮาโหดปานนั้นน่ะนะ
อืม
ถ้าเป็นแม่บ้านโรงแรมมันก็สบายเก็บกวาดแค่นั้นแหละ
ครับ
เพราะว่าอาเมาะกับฟังภาษา
เข้าใจ
ภาษาอีสานเราเข้าใจ
เข้าใจ
ภาษาไทยได้เล็กน้อยนี่ก็โอเคละ
เพราะงานลำบากกับนี้จะไม่อยากให้น้องทำ
อืม
เอางานที่แบบมันสบายๆหน่อย
อืม ไปอยู่
งานสบายมีแต่นอนนั่นแหละ
ไปอยู่จักปีนึงอาเมาะเอ้ยได้เงินมาเลย
เอาเถอะ เอาสัก10 ปีนะมั้งนะ
<laughs>
เอาสัก10 ปี
เรื่องแต่งงานกับมันแล้วอย่างว่ากันเนาะเรื่องเอากัน
โอ้ผู้บ่าวก็ยังบ่มีเว้าเรื่องแต่งงานเนาะ
สรุปแล้วเนี่ยอะเมาะเอ้าตั้งแต่เป็นสาวมาเนี่ย มีผู้บ่าวมาจีบอยู่บ่มี
บ่มี
จบดี
ว่าวไป
แน่ตัว
บ่มี
ต้องมีแหละ
ตัว
อ้าวเว้าตัวก็มีแหละ
อะเมาะ อะเมาะกับไว้มันคนขี้ร้ายเนาะ
เนาะเอองามป่านนี้มันต้องมีแหละผมว่านะ
ต้องมีแหละ
บ่มี
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10
บ้านเฮานี่
10
เออ
คนหนึ่งก็บ่มีเว้า10
บ้านเฮามีบ่ผู้บ่าว
มีผู้บ่าวแต่ผู้บ่าวบ่ได้มักเฮา
อื
ผู้บ่าวก็หลายอยู่
ม
ผมว่างามป่านนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า10 คนนะเคยจีบนะ
อืม
เคยคุยอ่ะ
เล่นโทรศัพท์ก็ต้องมีแหละ
เออ
บ้านนั่นบ้านนี้เมืองนั่นเมืองนี้
อย่างนั้นอย่างนี้ก็ลมกันซื่อๆบ่แม่นเขาสิฮัก
อืม และมีบ่ผู้ว่ามาเล่นเฮือนมันคือ เคยมีไหม
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่มีแต่ก่อนน่ะมี
แต่ก่อนน่ะมีแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วผู้บ่าวบ้านข้อยนะ
อืม
เปิดใจนะ
อืม
เคยไปกับผู้บ่าว
แสงอเมาะนี่ยังสด <laughs> โอ้ว่ะ
ว้าวเรื่องนี้
สดได้อเมาะ
โอ้
หัวอีก
โอ้
แสดงว่าใครได้อะเมาะในโชคดีด้วยเนี่ยแบบนี้เนาะ
อืม
เป็นผู้โชคดีแล้ว
แล้วอเมาะนี่เรียนหนังสืออยู่บ่ประวัติผ่านมาไม่เรียน
บ่ มันได้
เงินติดตัวนี่เด้
ใช่ไหม
ซุมื้อนี่มีบ่อเมาะ
ยาแหละบ่มี
จักพันจักหมื่น เก็บไว้ในตัว
บ่มีจักพันก็บ่มี
เงินเก็บ แม่นบ่
เอ้าสาบานเลย
อ๋อ เฮาไปเฮ็ดเวียกมารับจ้างมาเฮาบ่ได้เก็บไว้บ่
ข้อยมาไปรับจ้างดนแล้วเฮ็ดเวียกเครื่อง
อืม
ดนแล้วเขาบ่ไปรับจ้าง
แต่เฮาก็บ่ได้ใช้หยัง
<laughs>
บ่เฮาบ่จ่ายหยังบ่ได้จ่ายหยังมันบ่ซื้อนั่นซื้อนี่
ก็แบบเฮาบ่มีก็อดเอาอยากกินนั่นอยากกินนี่เด้
โอ้สุดยอดนะ
แบบเฮามีก็เฮาอดบ่ได้คือกันแต่เฮาบ่มีจำเป็นแล้ว
อืม
อืม
เฮาแบบ อันสระหัวเฮาหมดนี่แชมพูสบู่เฮาหมดยาสีแก้วเฮาหมดนี่
อืม ไปรับจ้าง
ต้องไปรับจ้าง
โอ
อ๋อต้องไปรับจ้างทัน้ทีเลยฮู้ว่าอันนี้
ถ้าบ่มีเกือบใส่ไปรับจ้าง
อืมถ้าเฮาอยากใช้มันบ่ถ้าเฮาบ่อยากใช้ก็
อืม
อดเอา
แบบมาเรื่องเสื้อผ้าแบบเฮามีพอใส่เฮาอดเอาเฮาเสียหญ้าให้ตัวเอง
อื
อืม
ถ้าแบบเรื่องที่จำเป็นก็เฮาไป
ม อืม แล้วงานบุญงานหยังเนี่ยเคยไปบ่
อืม
บ่เคย
โอ้ยมันก็บ่เห็นแล้วผู้บ่าวซะมันต้องไปเลย
เนาะ อืมต้องไปนะ
แบบงานเมืองนองงานหยัง
บ่มีเงินก็เฮาสิไปแนวใดงานเมืองนอกหรืองานส่วนหลายเดี๋ยวนี้บุญบั้งไฟแทบคนไฟขึ้นข้อยก็บ่เคยไปบ่เคยไป
อืม อืม
ข้อยบ่เคยไปไสนะ
อยากไปอยู่อะ
<laughs> ยากก็ยากอยู่แต่เฮาบ่มีเฮาก็อดเอา
อืม อืม เพราะเฮาไปเฮาต้องได้ใช้เงินเนาะ
ไปต้องใช้เงินเฮาไปไสก็ต้องมีเงิน
อืม
ขนาดเฮาไปให้ก็ต้องมีเงินมีเงินใส่น้ำมันบ่แม่นมีเงินหยังดอก
อืม โอ้เงินติดถงติดหยังบ่มีเลยยันว่ามีเงินเก็บไว้สมัยยังแซ่ยังสาวไปรับจ้างเนี่ย
อืม อืม
เป็นหมื่นเป็นหยัง
รับจ้างนะ มือหนึ่งแสนหนึ่งแบบเกิบคู่หนึ่งก็50 60สิเอาเงินมาแต่ไสเก็บบัตรเติมอีก
เออเนาะ เนาะ
สามมือก็10,000
อืม
อืม
ถ้าเรามีเงินแบบขนาดครับ อยู่เป็นเดือนแบบมีเงิน4-5 ล้านเรายังมีอยู่เงินเก็บนี่มือ จ้างมือละแสนหนึ่งนะบ่แม่นเราไปตลอดเราก็มีเวียกของเรา
อืม อืม อ๋อ สาเหตุก็คือถ้ามีเงินก็ เราต้องได้ไปรับจ้างดุ แต่ถ้าบ่มีเงินนี่ก็คือเรา
อืม
บ่ได้ไปแล้วเราบ่มีของซื้อของจ่ายแล้วอดเอา
อืม
ยามเจ็บยามไข้เด้
เงินเจ็บยามขายก็ทนเอาเขาบ่มีเงิน
อืม
บ่มีเงินละซื้อยาเวียดนั่นแหละบ่ได้ไปห้องหมอห้องหมอ
โอ้กินยาเวียด อืม
กินยากะ4-5มื้อน่ะกินได้ต้องจำเป็นซื้อยาค่ะเจ็บ2-3มื้อน่ะก็อดเอา
อืม
อืม ใช้ชีวิตง่ายดีเนาะ
อืมเรียบง่าย
เรียบง่ายอืม
ถ้าสมมติว่า อาเมาะไปไทยเนี่ย อาเมาะสิอยู่ได้บ่แบบ เข้าห้องน้ำเขาก็ต้องเข้าส้วมแบบนั่งสักโครกสูงๆจังซี่นะ
โอ้แบบไผสิบ่อยากได้สบายแบบนั้นอันนี้
เคยบ่เคยใช้อยู่บ่ยันอาเมาะใช้บ่เป็นนะ ยันบ่
เคยอยู่
เคยอยู่เนาะ
ไปอยู่สวรรค์นี่
อืมยันไปนะเออแสดงว่าใช้ได้อยู่ได้อยู่ดอกยันว่าไปแบบโอ้ยนั่น
อืม
เคยแบบถ้ามีแบบนั้นก็สบายแบบคอยฮะเมื่อแต่สวรรค์โอ้ยบ่ได้สิทธิ์แบบอยู่สวรรค์2 เดือนแต่เมื่อบานบ่ได้สิทธิ์เลย ไปถ่ายอยู่ป่า
อ๋อ
เออจน
โอ้บ่อยู่สวรรค์นะ
ยาก
เอาแล้วมันมีป่าอยู่บ่
บ่ข้อยเว้าเขาเมื่อบานนี่อยู่สวรรค์ก็มีข้อยอยู่ อันนั้นห้องพักติดกับป่าแต่บ่ไปถ่ายอยู่ป่าแบบเคยถ่ายอยู่ห้องน้ำนั่นแหละสบายนะ
อืม โอ้แสดงว่าหมออยู่ได้อยู่ดอก
อืม หรือไม่เราต้องพาน้องไปดูงานก่อน
เดี๋ยวพาพี่วินนี่จะพาไปเบิ่งงาน อันดับแรกยังบ่ได้ให้สมัครดอกไปเบิ่งซอน
อ่าอ่า แบบว่ามักบอเนี่ยนี่
เออไปเบิ่งเนื้องานแบบนี้เขา
อืม
สิให้เฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแม่นบ่
อืม
แล้วก็การอยู่การพักนี่
อืม
เหมาะอยู่ได้บ่
อืม
แบบนี้แบบนี้มันสะดวกสบายได้มันบ่คือไว้ ยามหนักยามเบาแล้วเฮาแล่นเข้าป่าอยู่หั่นมันบ่มีป่าได้บัดนี้
อืม
เหมาะ
อืม
บ่เฮาก็มีห้องน้ำไผสิอยากแล่นเข้าป่ายุงกัดแบบนี้ยุงหลายๆคือ
เออ เออ
ยุงแบบเอาไปตัดกล้วยนั่นแหละ
เออยุงกัดก้นลายเบิดเนาะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้เฮาเว้าไปเพื่อทางหน้าว่าถ้าเกิดอาเมาะ บ่ได้ผัวนี่ เฮาต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปเนาะ
แบบนี้ตลอดไป
อยู่กับพ่อกับแม่
แล้วก็พอกันมา
อ๋อจนเฒ่าจนอันนั้นเจ้าอันนั้นเนาะอ๋อ
จนเฒ่าจนแก่แล้วก็บ่มีคนมัก
เออ อ๋อ บ่แม่นเนาะว่า พ่อแม่ก็ต้องแล่นไปหาให้บ่แม่นเนาะ
บ่ ชีวิตเฮาเฮาหาเอง
เออยันว่า
เฮามาขายไผสิพ่อแม่ไผสิหาให้
บ่แล้วยันว่าโอ้ยันลูกสาวเฒ่าปะละ ฟ้าวไปหาผู้นั้นผู้นี้บ้านนั้นบ้านนี้บ่แม่นเนาะ
บ่มีแล้วเถอะ
บ่มีแล้ว แล้วมีบ่คนที่เขาบ่มีลูกบ่มีผัวนี่ในบ้านเฮานี่
บ่มี
จนอยู่จนเฒ่านะ
มีผู้หนึงแต่เราบ่อยากได้
โอ
อ้ืม
เราบ่อยากได้
เออนั่นคือบ่อยากได้
อืมอืมอืม
แบบตอนน่ะตอนเขามักเขาบ่อยากได้บัดตอนเราอยากได้ก็บ่มีคนมักนะ
เออโอ้
อืม
มันสายซะแล้วเนาะ
ตาย
ตอนอยากเอามันสายซะแล้ว
อืม
คือสิคอยนี่แหละบ่มีผัวอยู่บ้านนี่
อืม
คอยนี่แหละเฒ่าอยู่บ้าน
ยังสิมีอยู่ดอก
โอ้บ่ได้มี
เนื้อคู่มันกำลังสิมาตอนนี้ใช่ไหมพี่
อืม
เออ
เนื้อคู่
แต่ดูใจกันก่อนเนาะ
ครับ
เนื้อคู่ยังบ่ทันเกิด
เกิดแล้วแต่ยังดูใจกันอยู่
บางทีเนื้อคู่ยังบ่ทันเกิดพ่อแม่ยังบ่ทันเอาพ่อแม่ละ
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็เป็น
เนาะ
คาดว่าไปอยู่ผู้เดียวนี่การอยู่การกินเด้สิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดกินเองอย่างนั้นสิแต่ว่า
แบบนั่นน่ะแบบได้เฮาอยากกินเฮาก็เฮ็ดนะ
อืม
อืม
แบบปากเฮาเอง
อืมแต่ว่าเฮา
อืม
อยู่พุ่นสบายคือเฮาซื้อมากินเนาะ
ครับ
ข้าวเอาเหมาะบ่ต้องนึ่งบ่ต้องหุง
อืมอยู่ไทย
เออซื้อมากิน
ตอนอยู่สวรรค์เฮ็ดของกินเองนึ่งข้าว
อืม
โอ้
ข้าวพ่อแม่ฝากไปเฮ็ดงานแต่พ่อแม่ฝากตลอดข้าวบ่มีเงินซื้อ
บ่ อ๋
อ๋อ
ข้าว
อ
โทรตลอดแม่บางทีโทรนั้นแม่ฝากข้าวนะแล้วแม่ไปรับ
เออ โอ้
ซื้อข้าวบ่มีเงิน
เอาแล้ว ไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์น่ะเขาให้เงินเดือนแบบใดเงินแบบใด
เขาบอกว่าเว้าเนอถึงเว้าแนวนั้นซะแบบ
ค่าจ้าง
คือว่า ตามดุเฮาเฮ็ดเวียกเขาบ่ได้จ่ายเออเมาประมาณนี้แหละ
เหมา ได้ประมาณเท่าไหร่เอาตีว่าเดือนนึงเอา หรือว่ามื้อนึง
ค่อยน่ะ ค่อยน่ะอยู่เดือนหนึงนะ2 ล้าน 9
ได้
สอง
ข้อ
โอไหม
โอทีละ2 ล้าน 9
อ๋อโอที
ค่อยคัดโอทีมื้อหนึง
โอ
อืม้
2.9 ล้านต่อมื้อ
เดือนบ่
ต่อ
เดือน
แม่นต่อ
เดือน
2.9 ล้านเท่าไหร่พี่2.9
มื้อ
ล้าน
2,000
ล้านหนึ่งก็
2,000ก็10เท่าไหร่ ประมาณ 2,000
2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทเนาะ เพราะล้านหนึ่งก็1,000 กว่าบาทเนาะ ล้านหนึ่งก็600,000เอ้ย1,000ก็600,000
เออ1,600,000 ดีง่าย
1,600,000
1,600,000
อันนี้
4,000เลย
2 ล้าน ประมาณ3-4 พัน
ๆอืม
แต่ตอนนั้นก็ยังบ่มีเงินเก็บ มันแม่นติดผู้บ่าวบ่ อยู่สวรรค์
บ่ พออยู่เดือนหนึ่งสิมีเงินมาแต่ไสเขาก็เมื่อ
โอ้แต่เข้าเนี่ยก็คือพ่อแม่ฝากไป เข้าแบบนี้แหละเข้าแบบสุดท้ายกินนะบ่
เขาพ่อแม่พักไว้
อืม
เออ
สองกระสอบนั่นแหละพ่อแม่ฝาก
อ๋อ
<laughs>
สองกระสอบไม่ธรรมดา
สองกระสอบ
กินผู้เดียวนะหรือกินกับหมู่
กินกับหมู่อยู่สี่คน
อ๋อ
อื ม
ไทยบ้านเฮาคือกันบ่สี่คนนะสามคนนะ
บ้านเดียวกัน
บ้านนี่
อ
โอื้ใครอยู่มีหมู่ซะนะ
ม
ไปพร้อมกับหมู่นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เด็กเขาก็มาเบิดแล้ว
เออมาหมดแล้ว <laughs> ยังแต่ผู้หนึ่งลงอีกลงประมาณเดือน
เอาผัวเบิดแล้ว
5นั่นแหละเรา
โอ
ลงมาเฮ็ดเวียก้
โอ้
แต่ว่าเหมาะก็มีหมู่อยู่หมู่ก็ยังบ่แต่งคือกัน
เออ พอดีถ้าเหมาะไปอยู่พุ่นอยู่ไทยกับอยู่ไกลกับสวรรค์ข้ามไปข้ามมาเขาอยากไปเที่ยวกะ
อืม
มีหมู่สามคนอยู่นั่นอยู่สวรรค์
ข้ามไปข้ามมา
เนาะ
อืมเออโอเคโอเคสะ
ถ้าอยู่ไทยแล้ว
อยู่ได้สบาย
อยู่ไทยได้งานดีเนาะค่อยพาหมู่ไปเฮ็ดนำก็ได้นะอืม
อืม แม่น ถ้าหมู่อยากไปเฮ็ดงานบ้านงานอย่างนั้นก็ไป
โอ้ยหลายๆอยู่คนที่อยากไป
อืม
อ๋อ
อา
แบบมีแบบ
แต่ว่าเจ้า
เงินเดือนสูง
แต่ว่าเจ้านี่มันก็มีคนคอย support
อืม
คือไปก็ต้องเฮ็ดใบพาสปอร์ต
อืม
เฮ็ดงานแบบถูกต้อง
ถูกต้อง
กฎหมายบ่ต้องย้านตำรวจตำหยังอะนะ
ทำ MOU อืม
ค่าแรงก็ตาม คนไทยจ้างคน
อืม
ลาวเลย
อืม เจ็บ
ถ้าตีไว้ก็ต่ำวันละ300เนาะ
อืมเจ็บป่วย
ตีไว้ขั้นต่ำวันละ300
เจ็บป่วยก็บ่ต้องย้าน
เจ็บป่วยหาหมอฟรีฟรีฟรีหมดประกันสังคมอย่างเขาจัดการหมด
อืม อา
หมอสิได้จุดที่ว่าเอาสิได้เก็บเงิน
ใช่ๆ
อืม ตีไว้เดือนละ10,000เอา
อืม
เดือนละ10,000 บาท
เก็บเงินซื้อผัว
ฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้คือ ว่าผู้ใดเด้สิโชคดีเนาะ เอออาเมาะบอกว่า
คอยติดตายคอยงานคอยมีเงินเก็บ
เออ
อืม
เงิน
เออ